กราบสวัสดีครับอยู่กับช่อง BigKorn TV นะครับผม วันนี้นี่เราจะมาขุด เดินน้ำประปานะครับผมรอบหมู่บ้านนะครับ เป็นเป็นระยะทาง ห้ากิโลนะครับผม เราอยู่ที่อำเภอท่าบ่อนะครับ อยู่ที่อำเภอท่าบ่อนะครับผม ระยะทางห้ากิโลนะครับจากที่นี่นะครับ ขุดจนไปถึง หน้าอนามัยนะครับก็เป็นระยะทาง หนึ่งจุดแปด กิโลนะครับผม หนึ่งจุดแปด กิโลนะครับ จากนี้นะครับไปถึงหน้าอนามัย เราก็จะเดิน ประปารอบหมู่บ้านนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับผม ไปเราดูกันเลย
ขอเบอร์นะครับ
ผมวางกลวยก่อน ก็ขุดคล้ายๆเดินสายไฟนะครับ ก็คล้ายๆกันเลยนะครับผม แต่ความลึกนี่จะ ลึกกว่านิดหน่อยนะครับ ไม่ลึกเกาะกันมากไปหน่อยนะครับ ครับเราก็มาดูกันเลยนะครับ การที่จะลากแมคโครขึ้นมานะครับ ค่อนข้างจะ ลำบากนะครับผมต้องค่อยๆเอาขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือนเขานะครับผม ทางมันลาดชันขึ้นนะครับต้องค่อยๆแบกแมคโครมานะครับ รถ รถก็รถซาลี่นะครับผม แก่แมคโครมานะครับ จากอำเภอโพนพิสัยนะครับมานี่มาที่อำเภอท่าบ่อนะครับ ก็ใช้ ระยะเวลาค่อนข้างจะนานนะครับ ก็เก้าสิบกิโลนะครับกว่าจะมาถึงนี่ ก็ที่ทำงานนะครับผมมันจะอยู่ใกล้ๆวัดผาตากเสื้อนะครับผม วัด แห่งหนึ่งนะครับที่อยู่บนภูเขานะครับผม อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอท่าบ่อนะครับผม เป็นยัง
ไฟนั่น
ไฟยัง
ติดปะ ไฟติดปะ มันก็เลยเอาตัว
แต่ไฟสีแดงมันบ่ติดดิ
ที่เป็นยังล่ะ ว่าให้ติดแม่
ก็ที่กลัวตอนนี้นะครับ ก็กลัวว่ามันจะมีเอ่อ ก้อนหินนะครับผม ก้อนขนาดใหญ่นะครับ ขุดไปกลัวว่ามันจะเจอนะครับ สิ่งที่กลัวอยู่ตอนนี้อย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือก้อนหินที่ เราจะเจอนั่นแหละ ก้อนหินใหญ่ๆครับ บนภูเขาชอบมีนะครับ ก็ผมมากับหัวหน้าสองคนนะครับผมเนื่องจาก คนขับ คนอื่นนะครับ ไม่ว่างนะครับผมผมก็เลยมากับ หัวหน้าเกียงนะครับสองคนนะครับผม เรามาพักอาศัยอยู่ที่นี่นะครับ ที่ อำเภอท่าบ่อนะครับผม มานอนที่นี่เลย เพราะว่าถ้าจะ ไปกลับทุกวันนี้ก็ มันกินน้ำมันนะครับรถมันกินน้ำมันมากแล้วมันก็เสียเวลาด้วยนะครับ เราก็เลยตัดสินใจมาพักที่นี่เลยนะครับผมที่อำเภอท่าบ่อเลย ก็ระยะทางจากที่ทำงานมันก็ ไม่ไกลมากสักเท่าไหร่นะครับ ก็มันจะมี ที่ขุดประปาแบบนี้นะครับ อยู่อีกจุดหนึ่งนะครับผม ตรงที่เราขุดอยู่นี่คือจุดแรกนะครับ หมู่บ้านแรกเราจะทำกันทั้งหมดสองหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านละห้ากิโลนะครับผม ก็ใช้เราอ่ะอย่าละจะเอ้ย จะพูดว่ายังไงเดียว เวลานะครับเออใช่ครับต้องขออภัยนะ ใช้เวลาค่อนข้างจะนานนะครับ ในการจะขุดไปถึงห้ากิโลนะครับผม แค่ หนึ่งจุดแปด กิโลนี่ก็ โอ้ผมว่าน่าจะสองสามสองวันครึ่งนะครับผมน่าจะเสร็จ สองวันครึ่ง สองวันถึงสามวันนะครับน่าจะเสร็จ หนึ่งจุดแปด กิโลเนี่ย ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง BigKorn TV นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามช่อง BigKorn TV กันเยอะๆด้วยนะครับก็สำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรไว้รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่อง BigKorn TV ขอตัวลาไปก่อนก็ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม